นู่นไปดูละ
เฮ้ยอยู่ใกล้ๆกู
ใกล้ๆยิงแม่งเลย เฮ้ยใครมันอยู่นั่นวะ
เออมาดิ ตายตาย
บอท เฮ้ยนี่นี่ใกล้ๆนี่ใกล้ๆนี่เอาเลยปะ
แม่งเดี๋ยวดูดมาก็ได้
ดูดได้ปะวะ ไม่ได้
เฮ้ย มาแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไป เจไดอ่ะเขาต้องสู้ด้วยดาบ
แต่กูยิง
<laughs> Star Wars Star Wars เฮ้ยเอาไว้
เฮ้ยรอยเท้ามาแถวกูอะ
ยังมีอยู่ป่ะเอาเอาดาบไปกูเอาเครื่องยาสามมิติ ยิงมันยิงมัน
โคตรแรงเลยปืน แต่ยิงยากอยู่นะ
เออ ทำอะไรทำอะไรทำอะไรอ่ะหนุ่ม
<laughs>
<laughs>
อุ้ยดาบ lightsaber ไอ้ซีตัวนี้
ไหนเฮ้ยเค
อ๋อ
เอามึงเอาไปเลย
เก็บเก็บเก็บ
อ่ะ
อ๋อเย้เย้เย้
เออเหมือนเดิมเหมือนเดิมอ๋อ ใช้ดาบไปก็ได้ดาบดาบ จัดการมัน เจไดคนสุดท้าย โอเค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 
เย้เย้เย้ ไปอะ
เอาเลยจัดการมันจัดการมัน เจไดคนสุดท้าย เยโลเยโลโลใครวะใครยิงกูวะ
เออ เออ
เอาเลยปะล่ะ เดี๋ยวรอกันรอกันไปเข้าไปข้างบนดีกว่า มันนั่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 น
แน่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 
นั่นแน่ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเป็น Star Wars กับเราหรือเปล่าไอ้หนุ่มฮะ นู่นนู่นมันฟันมั่วซั่วหมดเลยอะ ปืนหมา ย่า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 เฮ้ยมันดาบสีเขียวไอ้เชี่ยวมันดาบสีเขียว ฆ่ามันเออ เออ
อุ้ยมันมีพลังฟอสนะ
หนีก่อนหนีก่อน
ว้าย
ว่าหรือไม่ใช่พลังฟอนต์แล้วเนี่ยเป็นอาสีแดง
อ่ะ หน้ามันมีพลังใช่ปะ
เออใช่ใช่ใช่
มันเอาจากไหนวะไอ้เหี้ย
มันบุ้มมาเลยอะ กูได้ลูกซองแล้วไอ้หนุ่ม
เชี่ยกูเลยป้ายอ่ะ นะ
เนี่ยนารูโตะคุง นารูโตะคุงคุงหน้ามึงอะนี่ไง นารูโตะเสียชีวิตแล้ว พวกครั้งนี้ไม่ไม่ได้ถือกำเนิดแล้ว จังหวะนี้
ยกมาแล้วใครปั๊มน้ำอยู่ไอ้สัตว์
โอ้ยเชิดเชิด
คนอยู่บ้านกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรวะ ระวังระวังไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยไปไม่ได้ไอ้สัตว์
มันเอาเหรอโอ้ยไอ้เชี่ยโดนอะไรอะ แต่
เหี้ย
อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ เก็บศพกูด้วยข้างหลังข้างหลัง
เออว่ะ ที่มันมีคนเฝ้าอยู่อะ
ไปทางอื่นไหม เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
โอ้ย พลังฟอสเลยไอ้เหี้ย
นี่เลยนี่เลย ไอ้เหี้ยกูโดนพลังฟอสเหรอเนี่ย ไปเลยไปเลยไปเลยเนี่ยขี่สลิงไปเลย เออ
มาดิสัตว์ เฮ้ยไปโดนไปโดน
เจาะแตะเจาะ เฮ้ยมันมีเพื่อนเหรอ นี่ไง นี่ไง ฮะ
เนี่ยไอ้สัตว์แม่งเล่นไงไอ้เหี้ย
กวนตีน โอ้ยฟอสอีกแล้ว เฮ้ยใครเราเลยเอ้ยกินกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
ฆ่าแม่งเลยไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้ไม่ได้กินน้ำดีกว่าลืม
เออ โอ้ดูเลือดมันนิดเดียวเอง
อี ไส้
ก็มาอีกแล้วมาอีกแล้วนุ่นไง ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย เฮ้ยอะไรวะ มีคนเล็งแล้วมีคนเล็งเราอยู่มีคนเล็งเราอยู่ มันจะฆ่าเรา ทั้งหมด โอ้ shit ข้างหลังมึง
ข้างหลัง
ไปขึ้นขึ้นนี่ไปขึ้นสลิงสลิงม่วงไปขึ้นสลิงม่วง ไปเลยไปเลย
ไปไหนไอ้เหี้ย
เนี่ยตามตรงมาเลย
เอาเหี้ยกูละสลิงกับมึงนี่หว่า
โอ้ shit มันยังอยู่มันยังอยู่อยู่ตรงนั้นอยู่ในบ้านอยู่ด้วยเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน ไอ้เหี้ยเราไม่ได้งง
วะบ้านไหนวะ
เนี่ยบ้านบ้านเนี้ยกูอยู่เนี่ย
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เออมันยิงอยู่อ่ะไอ้เหี้ย ฆ่ามัน จะตายจะตาย
ตายเหี้ย
ตาย
สวย
ไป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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อะไรวะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสีแดงสีแดง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
อ๋อต้องรอใช่ไหม
เฮ้ยดาร์ธมอร์เออดาร์ธมอร์ yes เข้าสู่ด้านมืดหรือเปล่า
ต้องทำไงอ่ะเฮ้ยทำไมกูเด้งอ่ะ
เฮ้ยมาแล้วว่ะเย็ดแค่
อ่ากูต้องทำไงอ่ะ
เฮ้ยเย็ดแค่มึงไปสีเขียวเลยเฮ้ยกูได้แล้วเว้ยดู อ๋อ
ได้เหรอ
เออไปเป็นสีเขียว
กูต้องไปสีเขียวอ่ะ
ใช่ใช่ไปสีเขียวเอ้ยมีคนเอาไปแล้วนี่หว่า ดูดิ
เอาไปแล้วเหรอ
นี่นี่ดูดู
เฮ้ยเย็ด
ฮัลโหล nice โคตรเท่ครับ มึงตาย
เหี้ยเท่จริง มันอยู่บนบ้านกูไอ้เหี้ย
โดนโดนเอาเลยเอาเลยเอาเลย ว้าว yes อีกคนหนึ่งคนหนึ่ง
นี่ไงสัตว์เอาเหนืออุ้ยอุ้ยโดนไปยังเจ็บอ่ะยังเจ็บอ่ะ
ตายหูเกือบตายซะ
ผักผักผักอย่างเดียว
ระวัง
ใครมันทำที่อะไรกูไอ้สัตว์
ลบลบลบ
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยกูตาย อยู่บนต้นไม้ต้นไม้
ล่วงล่วง ลุล่วง
สวย เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
อุ้ยอืมเฮ้ยมาที่จะได้เหรอ ตาย
กัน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 หลังอยู่
มามา ว้าว เมื่อด่าไม่ใช่คำตอบ
ไหนวะ อยู่หลังหลังกำแพง
โอเค ตายตาย
สวย
<laughs> เจได <laughs> เมื่อ
ดาบไม่ใช่คำตอบอย่างนั้นเหรอ
เมื่อ lightsaber ไรประโยชน์
ใกล้ใกล้ใกล้
มานู่นนู่น
ถามก่อน
โอ้ยเชี่ยมันโคตรแม่นเลย อีกคนนึงคนเดียวคนเดียว มันเอากูแน่มันเอากูแน่ อาณาคุยอาณาคุย วู้ฮู้
มนาควยล้มมนาควยล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว ล่วงล่วงคนหนึ่ง
ตาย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 
ตายห่า อนาคตหัวเคน ไปเลยไปเลย
มีขึ้นหรอวะทางขึ้นอ๋อมีที่ขึ้นอยู่
กูไปดูให้ว่าข้างบนมีป่ะ ไม่มีโอเคเคลียร์ ไอ้น้องเรามาเรามาคุยกันดีๆดีกว่า
อ๋อคือถ้ากูกูเรียนวิชาด้านสว่างมันก็จะใช้ท่าด้านสว่างเลย
ใช่เหรอ
อืม
ไม่ว่าจะเปลี่ยนดาบ
ใช่ใช่เปลี่ยนดาบ
แล้วก็ตาม เอ้า
อุ้ยเอ้า อะไรอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยหนีวงอยู่เหรอ <laughs> หนีวงอยู่
ที่อะไรวะเนี่ย
ดาบแดงทรงพลัง เฮ้ยอยากได้เครื่องยาสามมิโตะ
เอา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 ดาบแล้ว
รีบไปรีบไป มันมาแล้วไปกันมาก มันอยู่ด้านซ้ายด้วย มันจะฆ่าเรา อย่าโหดร้าย
อยู่โซ่เหี้ยกูยิงแม่งเลยสัตว์ยิงแม่งเลยสัตว์นี่นี่นี่
โคตรช้า เออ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 
ก่อจะแตกก่อจะแตกก่อจะแตกเอาได้เอาได้นะเอาได้นะ
ลงป่ะลงป่ะลงป่ะ ลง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  โอ้ต้นไม้ แตก
จะล้มจะล้มล้มปะ
ตายโอ้โห
ตายตายตายเหี้ยหินสัตว์
เต็มกราฟเต็มกราฟไอ้หนุ่ม อ่าสิบวิเราไปเลยนะห้าวิเราไปเลย
มันไม่ถึงอุ้ยจะตายจะตาย
ใช่เหรอ
ขาดนัดเดียวขาดนัดเดียวเออ
ที่เดิมปะ
นี่มันใช้ท่าทุ่มหิน
ใช่โอ้
<laughs> ระยะนี้มันจะทุ่มมาถึงกูหรือไงตัดมันหนีแล้ว
นี่ไงโดน อ่าหมดระยะค่อย
โอ้ยเย้ยรอดตัวไป
ไปไปไปเพื่อนไป
ทาง
ตายซะ
ถึงนะมันปลาถึงอยู่นะเมื่อกี้
นี่ไงโดนไปดิ ข้างใน ตายไป แปดวิแปดวิ บนภูเขาเล่นกูอยู่บนภูเขาเล่นกูอยู่ บนเขาเขาซ้ายเขาซ้าย อย่าอย่าเพิ่งปะทะอย่าเพิ่งปะทะ มันไปนี่แล้วมาเนี่ย มานี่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 เลยมานี่เลยลงลงเขาลงเขามาลงเขามา เปิดก่อนได้เปรียบไปหนูโอ๊ยเฉยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มานี่มานั่นซ้ายซ้ายซ้าย โอ้ยชิบหายแล้วโดนต้อนว่ะ
ไม่โดนหรอก
บ้านนี้ได้อยู่ ข้างหลังมาเฮีย ข้างหลังมาข้างหลังมา
เหี้ยแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ล้มหนึ่ง
โอ้ยแม่งเอ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยเลยช่วยเลย
เพื่อนมันล้มแล้วคนหนึ่ง
ยี่สิบเจ็ดวิได้อยู่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอา
เอาเลยเลย โอ้โห
โอ้ เหี้ยมันเอาเครื่องเคลื่อนย้ายมา
ลูกของข้า ข้าขอดาบหน่อยเถอะ โอ้เย่บอ เขากลับตัวกลับใจ เอาไม่ใช่ลูกข้านี่หว่าไอเชี่ยเป็นตัวข้าในอนาคตในอดีต
งั้นกล่องนี้แล้วก็ตรงนี้ข้างบนสองที่
แตกแกแตกแกแตก
โอ้ยเหี้ยนี่ก็รอนั่น
ล่วงล่วง
โอ้ยเหี้ย โอ้หลายตี้ไปแต่อ๋อบอทยิง
ไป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 อ้าว
บอทบอทยิง
อ๋อ เพื่อนมันด้องด้องเดทไปแล้ว
ได้เหรอ เดี๋ยวคนเดียวเหรอ
คนเดียว
ตายปะตายไหมกู
มันจะวัดกับกูมันจะวัดกับกูไปเลยปะล่ะไปช่วยช่วยได้นะ
ยิงไม่ได้ไปดิเอาแม่งไงเหี้ย
เอาไป วู้ฮู้เอาเลยเอาเลยอ่ะ อุ้ยไอเชี่ยตกตายมันน่าจะมีโอ้เชิดน้ำเยอะอย่างนั้นนะเนี่ยเราอะพอเลย โอ้ บึ้มเบิ่มเลยของอะ เยิงเยิงเยิง
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นดาร์เวเดอร์ก็มีขีดจำกัดได้เปรต และอาจารย์บอสก็ได้ถือกำเนิดขึ้น พาดาวันหนุ่ม
ก็อะไรอ่ะตะวันตู่อะ
หนุ่ม พาราวันชื่อประหยัดจันโอเลี้ยง มันอยู่บ้านเกิดเราอะเพื่อนเลย
เลือดกูไม่เต็มไหม
กูให้น้ำอร่อย
ยิงแม่งเลยเหี้ย
ไม่คุยกันก่อนแล้ว อ้าวแตกเลยเดี๋ยวน้ำพิเชอร์ปะล่ะสี่ร้อยเมตรเอง
ไป
แต่มึงไม่มีเครื่องย้ายสามีโตะ
ใครมันยิงวะ ไม่กูมีดาบอยู่
มันจะไม่ทันเลย
ตามได้ตามได้
งั้นกูไปไปรอนะ
โอเค
จะทันสีม่วงปะวะ เฮ้ยมีคนไอ้ซัด
กลับมาไอ้หนุ่ม
มีคนมีคนไม่ไหวไปไม่ได้ไม่ได้กูรอข้างบนนะ
มายึดที่เหรอ
มันยึด เฮ้ยแต่เราไปยึดมันได้นะไปปะ
ไปได้ไปได้ไปได้
เสียชีวิตไปซะ ไปไปไปเราไปยึดกัน มันเอาไปแล้ว
ใครยิงวะ
ก็อยู่นี่ไอ้สัตว์ นี่นี่ฝั่งนี้ น่าจะบอทนะ
น่าจะบอท
ข้างหลังไม่ใช่บอทข้างหลังไม่ใช่บอทมีข้างหลังด้วย
ไหนจากตรงไหน
วันนี้วันนี้ ปราสาทปราสาท ปราสูตร ผมอันตรายมากอะ แต่บอทโดนแล้ว เอ้ายังไม่มีใคร
มันเปิดอยู่เหรอ่ะ
ไม่เปิด
ต่อแตกจะตายจะตายนัดเดียว
จะแลกมันจะแลก
เอาไหม
เอาเลยเอาเลยเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่
อ้าวติด
ตายตาย
ก็ติด
ไม่มีอะไรไหมตาย
วันนี้วันนี้
ตายตายตาย
อืม
ของแน่นจัดเลยนะมึงไอ้เหี้ย
ของแม่งแบบจัดหนักจัดเต็มเดี๋ยวไปเปิดน้ำก่อน
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างนั่นน่ะมีคน
เอ๊
อ๋อบอทเนี่ยนี่ลูกซองเทพเฮ้ย
หมด เฮ้ยมันได้ของมาเทพเหรอ
เฮ้ย
ได้ของยากมาแล้วเนี่ย ไปวะนะ มันเข้ามาตายทีละคน
เหี้ย
ข้างบนไม่มีใครยึดเลยวะ
ที่เรียนสกิล
กูอาร์คเลียว
บอทคุ้ง
ซ้ายมาซ้ายวิ่งมาแล้ว นี่ก็บอทคุงเหมือนกัน เฮ้ยข้างบนไม่มีใครไปเลยเว้ยโคตรแปลกอะ
ได้เหรอ
เออไปปะ
ไปได้ไปได้ไปได้
เนี่ยเนี่ย warp นี่มาเลย warp นี่มาเลย แล้วก็ดิ่งไปแบบเท่ๆอะ Let's go อ้าวกูอ้าวกูไม่เข้าไปอะ
เอ้าไอ้เหี้ยจะตกไอ้ทัด เหี้ยดิ่งถ้าเกิดตกเลยเหี้ย
เกือบแล้ว เกือบไม่ได้ขึ้นมาแล้ว อยากยิงคนโว้ยอยากยิงคนจริงๆถ้ามีคนเอาสไนมายิงถาดตรงนี้ระเบิดนะกูล่วงลงไปข้างล่างเลยแต่กูก็ละลาก่อนนะไอ้ ไหนอ่ะ
ไม่มึงมีเครื่องเคลื่อนย้ายใช่เหรอ
เออว่ะ ถ้าสติกูหลุด <laughs> ซึ่งมันหลุดอยู่แล้วเลยตกใจไปหนึ่งสอง go บินโลดเลยบินโลดเลย อืมจากยุทธศาสตร์เราต้องอยู่ด้านซ้ายเราต้องอยู่ด้านนี้แหละถูกแล้วนี่เดินนี่เลยถูกแล้วเดินนี้ ต้องเลย โอ้โหแต่โอ้โหเดินนี้มันเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ได้อยู่ได้อยู่มีมีบ้านอยู่ พอถูๆไถๆไปได้ ถูไถก็เฮียอะไรมันมันอย่างโล่งเลยครับพี่น้อง รอ
เออเหี้ยที่เล่นเหี้ยจัดเลย
รอรอมันบีบอะเนี่ยวงบีบไปแล้วไปอยู่บนปราสาทเลย จังหวะนี้
อะไรวะ
เนี่ยข้างบนเนี่ย
เหี้ยเลยวะสัตว์เลย
วิ ฮัลโหลจะอยู่ที่นี่ตลอดไป
ชักดาบเล่นนี่ว่า
เฮ้ยเจ๊เจ๊ รู้ รู้รู้ <laughs> ตาย <laughs> ตาย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วก็ตายหามาหมด
เหี้ยมันมีที่เรียน skin เกิดไง skill
โอ้โหเตรียมดักคนเลยงั้นแหละกูมี skill ดึงนะเต็มตัวเลย
เดี๋ยวมึงดึงมาแล้วกูผลักออกมาเลย
<laughs> โคตรเหี้ย
แต่คนเดียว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 
อ้าวเจไดถึงเวลาออกโรงแล้วสินะ
อืม
เออจะจะฟันมันเลยปะเจไดฟัน
ถึงว่าลุมฟันแม่งเลย
เออได้ได้กูดูดกูดูด
ได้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  ได้ไงได้ไงได้ไงมีที่ติ๊กด้วยเฮียตะแกรงก็ดีเฮีย
อ้าวแหลมดีเต็มตูดเต็มตูด
ได้ได้ บายหนุ่ม
Yeah yeah yeah
ไอ้เหี้ยเดินลุมฟันเลยแบบ
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
โคตรน่าสงสารเขานะครับอะ The Witcher อะ
แกเล่าแผ่นที่เบียมีดาบโง่ๆเฮลสู้ดาบก็มีแสงของเราได้ยังไงกัน